มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ หมวยเลือกไพ่เด็กนี้ให้ เรามาดูกันเลยนะคะว่างานเงินความรักในเดือนกันยาจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ใครที่อยากดูดวงเป็นการเร่งด่วนนะคะ ช่วงนี้คิวหมวย ว่างแล้ว เพราะว่าหมวยรีบทยอยเคลียร์คิวให้แล้วนะคะ ก็ใครที่อยากดูนะคะ ก็ทัก LINE ID รีบๆมาจองคิวกันได้เลยนะคะ ก่อนที่คิวจะเต็มนะ มาค่ะ หัวข้อของการงานนะคะ เริ่มค่ะ ชาวพิจิก อัศวินถือไม้เท้า The Lover 4 ดาบ 6 ไม้เท้านะคะ 10 ดาบ ใต้สำรับเป็น ราชาถือถ้วย ในเรื่องของการงานน่ะ คุณขยันขันแข็งมาก แล้วก็รักงานตรงนี้มากเลยนะคะ มีความผูกพัน บางคนอาจจะทำงานกับคนรักก็ได้ หรือว่าทำงานกับทีมที่เป็นที่รักนะคะ ตอนนี้มันมีสถานการณ์ที่เหมือนแบบว่าคุณ โดนหักหลังมา โดยในสิ่งที่คุณไม่รู้อะค่ะ เหมือนแบบว่าใส่ร้ายก็ได้ โดนกระทำรับหลังก็ได้ แล้วก็คุณเชื่อว่าคุณน่ะจะได้ชนะแน่นอน แต่ว่า รอบข้างบรรยากาศที่มันเป็นจริง เห็นด้วยตาเนื้อจริงๆเนี่ย มันช่างโหดร้ายมากนะคะ แต่คุณน่ะ เป็นผู้ให้คิดว่าถ้าทำดีที่สุดแล้วยังไงมันก็ต้องผ่านพ้นไปได้สินาอะไรประมาณนี้นะคะ มาถูกแล้วค่ะ เป็น energy ที่ดีมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคุณไม่ย่อท้อนะ เชื่อมั่นในตัวเอง ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ มาในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวพิจิก เริ่มค่ะ ราชาถือดาบ The Death ราชาถือถ้วยนะคะ 6 ไม้เท้า Energy ในใจนี่มีแต่แบบชัยชนะตลอดเลยนะคะ Judgment ใต้สำรับเป็น The Emperor ในเดือนสิงเดือนกันยานี้นะคะ ชาวราศีพิจิก จะสามารถตัดปัญหาในเรื่องของการเงินได้ แล้วก็เริ่มต้นขึ้นใหม่กับตัวเองกับสถานการณ์รอบข้างแล้วก็กับชีวิตตัวเองนะคะ คือมาดีมากนะคะ แล้วก็มีชัยชนะ คนรักครอบครัวหน้าที่การงานเนี่ยนะคะ อาจจะพาโชคมาให้ทำให้คุณส่งเสริมให้คุณเป็น The Emperor เลยนะคะ การเงินก็น่าจะปัง แต่ก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคขวากหนามตรงนั้นให้ได้ก่อนนะคะ หัวข้อสุดท้ายละ หัวข้อของความรักนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับชาวพิจิกนะ เริ่มค่ะ 1 ไม้เท้าค่ะ มีความมั่นคงในเรื่องของความรักนะคะ รอคอยจังหวะและโอกาสค่ะ 3 ไม้เท้า The Tower ค่ะ รอที่จะเริ่มต้นใหม่กับความรักนะคะ อัศวินถือไม้เท้าค่ะ ยังไงแล้วคุณเต็มที่มากนะคะ กับรักครั้งนี้ ถึงขั้นวางแผนแต่งงานได้เลยนะ ดูใต้สำรับก่อน นี่เริ่มเก็บเงินได้มากพอสมควรแล้วนะคะ ก็เต็มที่ในเรื่องความรักมากนะคะ คุณเต็มที่มาก แล้วก็มีการเหมือนแบบว่า วางแผนที่จะให้คนรักยังไงดีด้วยในเรื่องของเงินหรือว่าการใช้ชีวิตนะคะ มา Romance Angel จะบอกอะไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับความรัก นี่คุณไม่อยากให้คนที่คุณรักลำบากนะคะ จะพยายามทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดประมาณนี้ มี passion ต่อกันนะคะ ในเรื่อง 18 บวกอาจจะตอบโจทย์กันได้ด้วยตรงนี้นะคะ Give your relationship a chance นะคะ จะได้มีการเปลี่ยนสถานะแหละนะ เป็นคู่กันนะคะ คู่ soulmate เนาะ นี่ คู่ Twin Flame เลยค่ะ บุพเพสันนิวาสเลยนะคะ จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเนาะ Energy ดีมาก ความรักชาวพิจิกในเดือนกันยานี้ มา ปิดจบบทสรุปความรักแล้วค่ะ ว่าจะปิดท้ายความรักให้ชาวพิจิก นะคะ ปิดจบความรักให้ชาวพิจิกนะ Romance ค่ะ มีความโรแมนติกกัน มากมาย Yes ค่ะ Let go นะคะ อันไหนที่ผ่านมาแล้วอะค่ะ หมางใจกันก็ให้ปล่อยมันไปนะคะ เดินหน้าต่อ จะได้รับคำตอบเร็วๆนี้แหละนะ คำตอบเรื่องที่ดีเกี่ยวกับความรักนะคะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยคุณอยู่ Choose a new direction ค่ะ คุณเลือกเขาแล้วเขาก็เลือกคุณได้มีการสร้างครอบครัวกันแน่นอนนะคะ ช่วงเวลาที่เหมาะสมและ perfect timing เดินหน้าต่อไปเลยค่ะ มาถูกทางละนะ อีกนิดนึง อีกนิดนึงก็จะได้แต่งงานอยู่ร่วมกันแล้วนะคะ มาไพ่โซดิแอกนะคะ จะบอกว่าชาวราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกันบ้างนะคะ รีบ้าค่ะ ราศีตุลลัคนาตุล เมษนะคะ ราศี Aries อ๋อ ทอรัสค่ะ ราศีพฤษภก็มีทั้งธาตุลมธาตุไฟแล้วก็ธาตุดินนะคะธาตุลมตุลธาตุไฟเมษนะคะแล้วก็ธาตุดินพฤษภนะคะ ขอจบชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกแต่เพียงเท่านี้นะคะเหมือนดูเป็นแบบโดยรวมทั่วไปอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับชาวราศีพิจิกบางท่านนะคะ ถ้าอยากดูแม่นยำเจาะลึกจริงๆเป็น private ส่วนตัวนะคะ ทักไลน์ ID หมวยมาได้เลยค่ะ ช่วงนี้ก็ คิวว่างนะคะ คิวว่างแล้วก็รีบเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้คำตอบที่เร่งด่วน แล้วก็ปัญหาคาใจทุกๆอย่างนะคะ แม่นมากในเรื่องของความรักนะคะ ก็เข้ามานะคะ พูดคุยในไลน์ได้นะคะ ส่วนช่อง YouTube อย่าดูเพียงอย่างเดียวนะคะ ก็มากดไลค์กด Subscribe เหนื่อยค่ะ เพิ่งกลับบ้านมาก็รีบพูดรีบทำเนาะมันมีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำอยู่ แล้วก็มากด Subscribe นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กดปุ่มติดตามนะจะได้มี pop-up แจ้งเตือนที่โทรศัพท์ กดปุ่มกระดิ่งนะคะ จะได้มี pop-up แจ้งเตือนที่โทรศัพท์ ว่ามูเตทาลอดไวหมวยหมวยมาแล้ว บางท่านคือ FC หมวยหมวยน่ารักมาก FC หมวยทุกคนน่ารักมากบอกว่า ไม่ค่อยเห็นคลิปพี่หมวยแจ้งเตือนเลย ก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งอะค่ะ ตรงที่เรากด ติดตามอะมันจะมีกระดิ่งอะค่ะ เขาจะได้แจ้งเตือนที่ pop-up เนาะว่าพี่หมวยมาแล้ว อัปเดตข้อความแล้ว ขออนุญาตเรียกพี่หมวยนะคะ เพราะว่าหมวยอายุ 41 แล้ว แก่ละแล้วก็มากดติดตามช่อง TikTok หมวยด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีการไลฟ์สดก็จะยาวๆไปเลยนะคะฟรีท่านละ1คำถามอะไรเงี้ย ตอนนี้แม่หมอแต่ละท่านก็ฮิตละมาไลฟ์สดแล้วก็ฟรีท่านละ1คำถามหมวยดีใจที่ไอเดียของหมวยเป็น inspiration ให้กับหลายๆท่านเนาะ แล้วก็สุดท้ายแล้วชาวราศีพิจิก เรื่องงานเราต้องหนักต้องเหนื่อยก่อนถึงจะสำเร็จนะคะ เงินก้อนโตถึงจะได้มานะคะ สู้ๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ